สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ค่าย Nexon นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Script ของ Banna Town นะครับผม เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับได้อัปเดตแก้ไขมาแล้วบางส่วนนะครับก็วันนี้จะมารีวิวฟังก์ชันให้ดูนะครับพร้อมกับ UI ใหม่นะครับผมที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ก็นี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผม สำหรับ Script นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็มีปรับ เทมเพลตสีนะครับ ประมาณนี้นะครับปุ่ม ขยายหน้าจอนะครับในมือถือน่าจะเล่นได้นะ น่าจะใช้ได้เหมือนกันครับแล้วก็เปิดปิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รีวิวฟังก์ชันแรกเลยแล้วกันนะครับไม่เสียเวลาเนาะ ฟังก์ชันแรกนะครับก็จะเป็นป้องกันหลุดนะครับ anti AFK นะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น เกิดใหม่แบบว่า no cooldown นะครับก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ไปปุ๊บ ก็จะเกิดใหม่เลยนะครับไม่ต้องรอเนาะ ก็จะไม่ต้องรอนะครับก็คือจะเกิดใหม่เลยนะครับไม่ติด cooldown ครับต่อมาเป็นข้อความ Twitter นะครับมันก็จะส่งข้อความให้อย่างนี้นะครับ ซ้ำๆนะครับ กรอกข้อความได้นะ ก็กรอกข้อความได้ปกตินะครับ พิมพ์ก็ได้ครับ ต่อมาเป็น bypass no cooldown จกปูนไวกับบวกสายไฟนะครับก็ เดี๋ยวผมลองวาร์ปไปที่มาที่งานดำก่อนนะขโมยสายไฟโอเค ก็มีอันนี้นะครับเราสมมุติกด F ใช่ไหมมันต้อง cooldown ใช่ไหมแล้วก็กดเปิด bypass อันนี้ไปไว้นะครับ แล้วก็กดปุ๊บ เห็นไหมทีเดียวนะครับได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอนะครับปุ๊บไปตู้อื่นนี้ ก็อย่างนี้ได้เลยก็ กด F นะครับทีเดียวได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ bypass no cooldown วันนี้นะครับต่อมาเป็นฟังก์ชันพวก GUI เปิดซื้อขายรถนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็เปิดทีนึงปุ๊บก็จะขึ้นมา ว่าอยากซื้อรถอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ปิด ต่อไปเป็นร้านค้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสอนแก้นะแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นช็อปปืนนะครับผมซื้อได้ตรงนี้เลยไม่ต้องเดินไปนะครับ เอาปืนมาก๊อก17โอเคพอได้ปืนมาแล้วนะครับต่อมาเป็นตลาดโลกนะครับผม ไว้สำหรับดูของนะว่าสมมติคุณอยู่ฟาร์มตรงนี้ปุ๊บ คุณต้องกลับขับรถกลับไปใช่ไหมผมว่าเสียเวลานะครับเราก็เปิดไปเลยไอ้แค่นี้แบบว่าชิ้นเท่าไหร่ เนี่ยครับชิ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับต่อมาเป็นปลดล็อกปืนทั้งหมดนะครับ ก็ปลดล็อกปืนในนี้นะผมไม่รู้มันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยพวกเนี้ย ปลดล็อกปืนทั้งหมดนะตอนแรกมันล็อกอยู่อะ ตอนแรกมันเป็น รูปกุญแจนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ประมาณนี้อันนี้อัปเดตอยู่นะครับผมอ่ะต่อมาเป็นงานดำจากเมื่อกี้ จกสายไฟก็มันจะไม่ซ้ำนะก็จะวาร์ปวนจกสายไฟทุกอันนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็จกปูนนะครับมีจกปูนให้เลือกโอเค แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาเป็นจับผู้ร้ายนะอันนี้ก็ อัปเดตมาได้สักยังไม่ 100% นะครับสำหรับผู้ร้ายมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาขั้นแรกนะวิธีการใช้มาที่สมัครตำรวจนะครับผม แล้วกด E ไปปุ๊บก็จะได้เป็นตำรวจอย่างนี้ ทีนี้เราก็หารายชื่อโจรได้เลยอ่ะแล้วเอาคนนี้นะ กดจับผู้ร้ายแบบรัวๆนะครับ แป๊บนึง กดผิดอันไหนวะ ก็ประมาณนี้มันใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่ามันติด cooldown นะพอจับเสร็จมันก็จะปิดฟังก์ชันให้นะครับ อาจจะกากเลยนะฟังก์ชันนี้นะกากอยู่ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย แล้วก็กดมาที่รอยเข้าคุกนะรอยไปเข้าคุกปุ๊บกดมาเลย ปุ๊บอ่ะนี่มาดูตรงข้างนี้เห็นไหมเราจะส่งผู้เล่นคนนี้เข้าคุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เงินฟรีๆเลยอย่างนี้นะครับลองไปใช้ดูได้เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับเข้าดิสมาด้วย ต่อมานะครับเป็น ฟังก์ชัน auto ส่งจดหมายนะครับสำหรับอาชีพนะครับ ก็มี auto ส่งจดหมายนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บแป๊บนึง โอเคครับมาดู auto ส่งจดหมายใหม่นะครับ โอเคอ่ะนี่ได้ละ แล้วก็รอนะครับปุ๊บ มันจะวาร์ปไปส่งให้นะครับรอปุ๊บ มานี่แล้ว เรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้เงิน663 บาทนะครับมันก็จะทำ loop ๆอย่างนี้นะครับแบบนี้เลย ปุ๊บแล้วก็รอนะครับมันจะมีออเดอร์อยู่ตรงนี้นะแล้วมันก็จะวาร์ปไปให้นะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็อาชีพนี้ก็ได้เงินผมว่าเยอะพอสมควรนะครับไม่นานด้วย ไม่เมื่อยด้วยแค่ปล่อย AFK ไว้นะครับเพราะว่าผมแก้มาแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับต่อไปตกปลากำลังทำนะครับผม มาฟังก์ชันฟาร์มหาเงินบ้างนะครับเป็นฟาร์มพวกผลไม้ส้มนะครับผม ก็จะมี orange นะครับสตรอเบอรี่มะม่วงนะครับแล้วก็ข้าวนะครับผมแล้วก็องุ่นแอปเปิลกล้วยแล้วก็ทุเรียนนะครับข้าวโพดนะครับแล้วก็ฟาร์มเนื้อนะครับผม เดี๋ยวลองผลไม้สักอันก็ได้ สตรอเบอรี่ก็ได้ครับปุ๊บพอกดมาปุ๊บมันก็จะวางมาตรงนี้ มันก็จะถือตะกร้ามาให้ต้องไปซื้อก่อนนะตะกร้าเนี่ย มันจะกดเก็บให้เห็นปะมันจะเก็บไวเลยเห็นปะ ไม่ติด cooldown นะครับมันจะเก็บไวๆอย่างนี้เลย เช็คของในกระเป๋าอันนี้ของเต็มนะครับ ส่วนต่อมานะครับพอฟาร์มเสร็จนะครับ เรากดมาที่ craft สตรอเบอรี่นะครับปุ๊บ รอแป๊บมันก็จะ craft ให้อย่างนี้นะครับรัวๆนี่ โอเคมันก็จะ craft ประมาณนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมไปขายก่อน ต่อมาฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราไปฟาร์มเป็นพวกเนื้อมาครับเนื้อนี่ไม่ต้องถือมีดนะครับผม แค่กดเปิดปุ๊บมันก็ถือมีดเลยนะครับแล้วมันก็จะฟาร์มอย่างนี้ฟาร์มแล้วก็ craft ให้ auto นะครับเนื้อนะ พวกผลไม้อย่างนี้ก็ฟาร์มเหมือนกันหมดนะครับเลยไม่ค่อยอยากรีวิวทุกฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ craft มาเป็นเนื้อเนาะ นี่ก็จะ craft เป็นเนื้ออย่างนี้ให้เลย ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนต่อมานะครับเป็นวาร์ปไปอาชีพต่างๆนะครับแค่เป็นจุดวาร์ป teleport นะครับจะมีจุดเกิดนะครับตลาดโลกแล้วก็สนามบินนะครับ AFK วัดโซนตกปลานะครับแล้วก็ร้านค้าเนาะ แล้วก็ร้านขายปืนนะครับร้านรถนะครับ แล้วก็ร้านอุปกรณ์นะครับร้านนี้นะครับที่ผมบอกตอนแรกนะครับมันจะ bug ตรงนี้นะใช่ไหมเราก็มาที่เราวาร์ปมาตรงนี้ก่อนเรากด E ปึ๊บ แล้วก็ปิดแล้วก็มาเปิดใหม่เห็นปะหาย bug แล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ขนส่งครับตำรวจวาร์ปต่างๆครับ วัตถุดิบก็พวกนี้ครับ ก็จะมีวาร์ปสถานที่หมดนะครับทั้งหมดเลย ประมาณนี้นะครับทั้งหมดเลย ทั้งหมดในเกมครับต่อมาเป็นในส่วนของ player นะครับ ก็จะมีวิ่งไว อันนี้ปรับได้นะครับความเร็วแล้วแต่คุณเลย ต่อมาเป็นกระโดดสูงนะครับผม กระโดดสูงไม่รู้สูงหรือเปล่านะครับ ต่อมาเป็นเดินทะลุนะครับผม เดินทะลุผมให้ดูปึ๊บเห็นไหม ก็จะเดินทะลุได้นะครับผม เดินทะลุพวกเนี่ยมันจะเดินทะลุพวกบ้านพวกอะไรได้นะครับไม่รู้ว่าเอาไว้หนีตำรวจนะ แล้วแต่คนจะใช้นะครับ โอเคต่อมาเป็นฟังก์ชันของกระโดดไม่จำกัดนะครับ ไว้หนีตำรวจเหมือนกันนะแล้วก็ reset ค่าเดิมนะเป็นค่าเริ่มต้น นี่ โอเคฟังก์ชันนี้จบนะต่อมาเป็นฟังก์ชันล็อกเป้านะครับผม ฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันสำหรับใช้ปืนนะครับก็มาที่หน้าแรกแล้วก็ GUI ปืนมานะครับกดเรียกปืนมาตรงนี้ โอเค พอเรียกปืนมาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ หาคนที่เปิด PVP ก่อนเนาะ ก็วิธีการใช้งานนะครับ มาที่ฟังก์ชันล็อกเป้าปุ๊บ อันนี้ระยะนะครับการปรับระยะ เห็นปะปุ๊บเดี๋ยวผมลองปุ๊บกดเปิดใช่ไหมยิง นี่ครับ <laughs> เห็นไหม โกงจริงฟังก์ชันนี้ คือมันจะไม่ต้องมานั่งเล็งอย่างเงี้ย มันล็อกหัวให้เองเลยครับมันจะล็อกหัว auto เนาะ มันจะล็อกหัว auto เองเลยนะครับผม ก็ฟังก์ชันปืนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลอง test อีกคนนึงให้ดู แป๊บนึงนะ ดูเห็นปะเห็นปะเห็นปะทุกคน ดูนะดูนะ เห็นปะเห็นปะทุกคนมันยิงล็อกเลยอะ นี่ประมาณนี้นี่ตำรวจจะมาจับดูนะดูนะ อ๋อ อีก โอเค ผมลืมต้องหันปืนให้มันตรงๆด้วยนะมันอาจจะไม่ได้ล็อกขนาดนั้น มันอาจจะล็อกแบบตำแหน่งแบบว่าระยะมันใกล้กันอย่างเงี้ยมันล็อก เฉพาะจุดนะครับ มันค้นหาตำแหน่งอันนี้ก็ต่อมาเป็นฟังก์ชันปรับ ระยะการล็อกหัวนะครับว่า คุณจะให้มันล็อกไกลหรือว่าใกล้แค่ไหนนะครับถ้าล็อกไกลก็เนี่ยมันก็จะยิงตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็คือถ้าสมมุติคุณยังไม่อยากยิงเนี่ย สมมติในมือถือนะคุณก็แค่เอาปืนลง แต่ถ้าคุณจะยิงปุ๊บคุณถือปืนขึ้นมา คุณรีแม็ก ยิง ประมาณนี้เนี่ยคุณรีแม็กใช่ไหมแล้วคุณก็ถืออย่างเงี้ย จบหันปืนให้ตรงนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ฟังก์ชัน อันนี้กำลังอัปเดตครับมีอัปเดตหลายอย่างอยู่นะครับก็แต่ว่ามันก็ใช้งานได้แล้วล่ะ ก็ฟาร์มได้อะไรได้นะครับ อันนี้ ครับ ก็ฟาร์มได้ใช้งานได้นะครับผมสำหรับ map Banna Town เนาะค่าย Nexon นะครับก็ มีประมาณนี้ครับผมใครที่จะเอา Script นะครับตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับไม่ได้ขายนะครับ ก็เข้ามาเอาได้ที่ Discord นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม